ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาดูข่าวดีจากบริษัท คิว แม็ก นะครับในส่วนของนวัตกรรมใหม่ซึ่งจะช่วยให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นได้สามารถที่จะเอาไปใช้ในสวนนั่นก็คือชุดตรวจโรคพืชอย่างง่าย ก็คือ คิว แม็ก Plant Disease Test Kit อธิบายอย่างนี้ครับว่าในลักษณะของชุดตรวจนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราตรวจ เอ ที เค หรือตรวจโควิดนั่นเอง ในชุดตรวจโรคพืชจะประกอบไปด้วยส่วนของเอ่อชุดตรวจโรคกิ่งแห้งอันเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมอันนี้เป็นชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือการใช้ชุดตรวจโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนอันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรา ในการตรวจเหล่านี้ถามว่าตรวจอย่างไร จะเป็นชุดตรวจสำเร็จครับนั่นหมายความว่าถ้าผมจะอธิบายง่ายๆเหมือนกับชุด เอ ที เค ก็คือเรา ก็จะเก็บตัวอย่างโรคพืชที่เราพบอย่างในทุเรียนเนี่ยเราเก็บตัวอย่างเสร็จเราก็จะนำมาทำการ แยกชิ้นส่วนแล้วก็ใส่ไปกันในกระบอกน้ำยา แล้วทำการเขย่า จนกระทั่งได้เวลาของเขาซึ่งรายละเอียดมันมีอยู่แล้วนะครับ คือประมาณหนึ่งนาทีหลังจากนั้นเราก็นำไปหยดใน หยดในชุดทดสอบ ถ้าเราหยดไปประมาณ สามสี่ หยดเราก็จะเห็นแถบขึ้นมาอย่างกรณีถ้าขึ้นสองขีดสีเราก็จะพบว่านั่นคือมีเชื้อ ถ้า เรา หยดไปแล้วหนึ่งขีดก็แสดงว่าไม่มีเชื้อซึ่งในชุดตรวจตรงนี้เราจะแยกนะครับเป็นไฟทอปธอราแล้วก็ฟิวซาเรียมของชุดตรวจอีกชุดที่สองนั่นก็คือ คิว แม็ก Soil Test Kit เป็นชุดตรวจวิเคราะห์ดินอย่างง่ายๆเป็นตัวอย่างเช่น ที่เราจะทำการตรวจมีธาตุอะไรบ้างมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีเหล็กมีซัลเฟอร์นะครับหรือมีในส่วนของอินทรีย์วัตถุ organic matter และ ในส่วนของโพแทสเซียม เราต้องการตรวจ จุดไหนก็คือ ต้องการตรวจแมกนีเซียมต้องการตรวจในส่วนของโพแทสเซียมหรือต้องการตรวจอินทรีย์วัตถุ เราก็ซื้อเฉพาะชุดนั้น แล้วก็นำมาทำการตรวจในการตรวจนั้นก็เป็นการตรวจง่ายๆครับเก็บตัวอย่างดินแล้วก็มาทำการละลายในสารแล้วก็เอาไปหยดในส่วนของสารเทียบสีแค่เพียงเท่านี้ นี่เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูก ต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่ม ปีละ สองถึงสาม ครั้ง แก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิส ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพู ราไฟทอปธารา หรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวันเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ประกาศประกาศ เตือนการระบาดของเชื้อรา สาเหตุของโรคพืชรวมถึงโรคราใบติด และราสีชมพูของทุเรียน หยุด หยุดการระบาดทำลายของโรคพืชเหล่านี้ด้วยพาบิน พาบินเป็นสารที่ออกฤทธิ์ทั้งป้องกันและกำจัดเชื้อราที่มีประสิทธิภาพสูงโดยพาบินจะซึมซับเข้าสู่ผิวพืชได้ดีจากด้านบนสู่ด้านล่างกระจายได้ทั่วใบจึงมีระยะปลอดฝนสั้นเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นใช้พาบินที่อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นได้ทั้งใบ ดอกและผลเมื่อพบการระบาด พาบินอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทเจียไตจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา เจียไตประกันคุณภาพ
สามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของข่าวสารที่ พี่นักกรได้รับทราบแล้วนะครับว่าในกรณีปัญหาการส่งออกของทุเรียนของประเทศไทยนั้นก็เกิดปัญหาในด้านของการตกค้างของสารสองชนิด นั่นก็คือสารชุบสีหรือปรุงแต่งสี Basic Yellow ทู นั่นเป็นส่วนที่เราก็ทราบกันอยู่นะครับว่าเกิดขึ้นณใน โรงบรรจุภัณฑ์หรือโรงที่ได้นำมาปรุงแต่งซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเดิมเรานำมาจากการใช้ขมิ้นแต่หลังจากนั้นก็ได้มีการนำสารย้อมสีตัวนี้มาจากประเทศจีน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายที่แค่เพียง ไม่ใช้เราก็จะผ่านปัญหาตรงนี้ไป ก็จะมีแลบในการตรวจส่วนปัญหาที่เป็นปัญหา ใหญ่ในส่วนตรงนี้ ที่สองก็คือการตกค้างของสารที่เรียกว่าเป็นแคดเมียมทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่า ในส่วนของประเด็นแคดเมียมนั้น ปัจจุบันเนี่ยมีกระแสออกมาในโลกของบรรดากูรูผู้รู้และก็ในสื่อโซเชียลก็ได้ให้ ความสำคัญที่มาทั้งในด้านปัจจัยการผลิตนะครับผมเรียนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของการคิดแล้วก็นำเสนอจะเป็นกลุ่มปัจจัยกลุ่มปุ๋ยกลุ่มธาตุอาหารกลุ่มฮอร์โมนกลุ่มสารกำจัดวัชพืชกลุ่มปุ๋ยต่างๆประเด็นตรงนี้เนี่ย ก็ย่อมทำให้เกิดการสับสนจากพินัสกรผู้ปลูกทุเรียนว่าเอาแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรผมเองนั้นก็ต้องนำเรียนว่า เราคงจะต้อง รับฟังแต่เราก็อย่าเพิ่งไปสรุปตามข้อมูลเหล่านั้น ผมจึงอยากจะนำเรียนว่า สารแคดเมียม ในหลักการที่เราต้องทำความรู้จักคืออะไร เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของข้อมูลทางวิชาการเนี่ยแคดเมียมเป็นสูตรทางเคมีคือ ซี ดี เป็นแร่โลหะหนักชนิดหนึ่งนะครับที่นำมาใช้ประโยชน์ในด้านของอุตสาหกรรมหลายๆด้านเช่นการใช้ฉาบการเคลือบเงาผิวโลหะต่างๆทำให้โลหะเหล่านั้นมีความคงทนนะครับและก็ทนต่อการกลัดกร่อน รวมถึงเป็นสารเพิ่มความคงตัวของพลาสติกในจำนวนในส่วนของพวก พี วี ซี การผลิต แบตเตอรี่ขนาดเล็ก นั่นคือ ส่วนของประเด็นที่ เราต้องทำความเข้าใจว่า เป็นธาตุในส่วนของโดยธรรมชาติ เราต้องมาดูครับว่าในส่วนของประเด็นต่อมาคือ แล้ว กรณีของแคดเมียมในทุเรียนเนี่ยมาจากไหนมาจากอะไร สรุปเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับลองรับฟังข้อมูลในเรื่องของข้อมูลทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์ แคดเมียมนั้น ในทุเรียนนั้นมาจากไหน แล้วในส่วนของปริมาณที่พบเป็นอย่างไร การปนเปื้อนเนี่ยปนเปื้อนที่ไหนเรามาฟังกันนะครับว่า จริงๆแล้วแคดเมียมในเนื้อทุเรียนเป็นผลมาจาก ที่อยู่ในดินในน้ำในแหล่งปลูกและปุ๋ยที่ใช้ ปุ๋ยที่ใช้นั่นก็คือในเรื่องของทางดินคือปุ๋ยมูลสัตว์ นะครับโดยเฉพาะปุ๋ยมูลสัตว์นั้นอย่างเช่นปุ๋ยสุกรเนี่ยก็จะมีแคดเมียมสูงกว่าวัวไก่ อันนี้ก็คือที่มาจากในส่วนของการตรวจจากกรมวิชาการ ซึ่งเมื่อเมื่อตรวจพบก็จะมีการระงับไป ในส่วนของค่ามาตรฐานนะครับ ที่จะมีกรณีในเรื่องของทุเรียนที่อาจจะมีการปนเปื้อนได้ของสารแคดเมียมก็มีค่ามาตรฐานว่าไม่เกินค่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อ หนึ่งกิโลกรัม นี่คือค่ามาตรฐาน ที่เป็นการยอมรับ ในเรื่องนี้นะครับหน่วยงานวิจัยและการวิเคราะห์คุณภาพอาหารและยาสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ก็ได้ดำเนินการ ในการตรวจสอบ แล้วก็มีผลออกมา ในการวิเคราะห์ โดยการวิเคราะห์นั้นก็จะมีการวิเคราะห์ทั้งในธาตุแมงกานีสทองแดงแคดเมียมสังกะสีและธาตุสารหนูต่างๆในส่วนของสินค้าทางการเกษตร ก็ได้พบการตรวจนะครับว่า ผลของการปนเปื้อนของแคดเมียมในเนื้อทุเรียนในระดับต่ำ คำว่าต่ำนั้นก็คือต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า หรือถึง ศูนย์จุดศูนย์ห หนึ่งหกสาม มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม นั่นหมายความว่ามีปริมาณที่ต่ำมากมันเป็นกรณีที่อยู่โดยธรรมชาติ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งในด้านของการตกค้างใน เมล็ด พบว่ามีปริมาณตกค้างมากกว่าในเนื้อและในเปลือกของทุเรียนแต่ทั้งหมดก็ย้ำว่ายังไม่ได้เกินค่ามาตรฐานนะครับ ของการวิเคราะห์ในครั้งนี้ ก็คืออยู่ในปริมาณที่ต่ำมาก ซึ่งในส่วนของผลการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ก็จะสอดคล้องกับผลการวิเคราะห์จากกรมวิชาการเกษตร อย่างไรก็ตามในจำนวนตัวอย่างที่มีการวิเคราะห์นั้นจึงเป็นการสุ่มจากแหล่งปลูกทุเรียน เรื่องนี้ กรมวิชาการเกษตรก็ได้ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการนะครับ ในส่วนของการเก็บตัวอย่างและก็ทำการตรวจวิเคราะห์ นี่คือส่วนของฐานข้อมูลที่เราต้องทำความเข้าใจกับธาตุหรือสารแคดเมียมตัวนี้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะสรุปให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่า กรณีที่ได้มีการวิจารณ์แล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลอย่างเช่น กลุ่มปัจจัยคือกลุ่มปุ๋ย กลุ่มฮอร์โมน กลุ่มสารบำรุงนะครับหรือแม้แต่สารกำจัดวัชพืช กลายเป็นเรื่องของกระแส บางครั้งก็เป็นทั้งการเมือง บางครั้งก็เป็นเรื่องของกระแสการสร้างภาพลบ ก็เลยต้องนำเอาเรื่องนี้มาชี้แจงมาทำความเข้าใจ โดยสรุป ในส่วนของการตรวจในครั้งนี้นะครับ ที่เราพอจะสรุปได้ว่า กรณีที่เราพบแคดเมียม ในกรณีที่มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนก็จะมีกรณีของการตรวจ ในการพบ ในกลุ่มแม่ปุ๋ยคือ ศูนย์ศูนย์หกสิบ ศูนย์ศูนย์หกสิบ นั้น เป็น แหล่งที่มาจากในส่วนของจีนและก็ในส่วนของเวียดนาม ซึ่งผู้ตรวจนั้นก็จะเป็นสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรทางภาคใต้ ในส่วนที่สอง กรมวิชาการเกษตรก็ได้ตรวจเจอในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ในที่จากมูลสัตว์ จากมูลสัตว์เพราะในอาหารสัตว์อาจจะมีนะครับ ในส่วนที่สามทางสถาบันจุฬาภรณ์และในส่วนของกรมวิชาการตรวจในดินก็พบว่ามีอยู่ในดินในแหล่งน้ำในปริมาณที่ต่ำมาก ซึ่งไม่มีผลต่อการตกค้างในเนื้อทุเรียน ซึ่ง อัตราค่ามาตรฐานคือได้กำหนดไว้แล้วนะครับว่าในเนื้อทุเรียนจะมีสาร ตัวแคดเมียมนั้นตกค้างได้ไม่เกิน ศู ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมของเนื้อ จึงต้องเอาเรื่องนี้มานำเสนอเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรผู้ใช้ปัจจัยการผลิตได้ทำความเข้าใจนะครับ คือบางท่านเนี่ยก็ไปไป มองว่าแล้วเราจะใช้ตัวไหน ผมก็ต้องอธิบายในระดับมาตรฐานว่าในกรณีการผลิตปัจจัยการผลิตนั้น ธาตุแคดเมียมเป็นโลหะหนักชนิดหนึ่ง ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในธรรมชาติ เขาอยู่ในธรรมชาติดินน้ำนะครับนั่นคือเป็นปัจจัยหลัก แล้วก็พืชก็ดูดซับเข้าไป ใช้เพื่อการเจริญเติบโตเพียงแต่ว่าอัตราที่เขานำไปนั้นอยู่ในปริมาณที่ต่ำส่วนในด้านปัจจัยอื่นๆที่เราพบกันจะกลุ่มธาตุอาหารกลุ่มฮอร์โมนกลุ่มอาหารเสริมนั้นคงไม่ใช่เป็นประเด็นดังที่เป็นกระแสข่าวก็ขอทำความเข้าใจกับพี่นักกรดังนี้นะครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับในส่วนของพืชเศรษฐกิจของเราก็คือลองกองหรือลอกอง พี่นักกรครับเราก็ได้ให้ข้อมูลไปแล้วในเรื่องของ การทำลองกองเพื่อที่จะเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ และในช่วงที่ผ่านมาเราก็พูดถึงกรณีลองกอง ที่ทำสารหรือการใช้ฮอร์โมนตัวไพโคบูทาโซนนั้นเป็นตัวเข้าไปดำเนินการเพื่อที่จะทำการผลิตลองกองให้ออกดอกและติดผลในช่วงการตลาดที่ต้องการซึ่งใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าลองกองนั้นได้ เข้าสู่ระบบของการส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงที่จริงแล้วปลายทางก็คือในส่วนของประเทศจีนแต่เราก็เรียกกันว่าเป็นลองกองไปเวียดนาม ทีนี้ประเด็นจากที่เราให้ข้อมูลในเรื่องของการทำลองกองแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็ลองกองในเรื่องของการทำสาร ประเด็นต่อมาก็เป็นคำถามว่าแล้วขั้นตอนในการที่เราจะเข้าไปสู่กระบวนการส่งเสริมการออกดอกหรือชักนำให้ออกดอก เมื่อท้ายสาระในช่วงของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาหรือในวันพฤหัสที่ผ่านมานั้นเราก็ได้พูดถึงประเด็นเรื่องของสารไทโอยูเรีย คือต้องอธิบายครับสารตัวนี้เนี่ย ปัจจุบันก็เป็นสารที่ห้าม ในการจำหน่ายนะครับแต่ว่าในแต่ละพื้นที่อาจจะยังคงมีตกค้างมีเหลืออยู่ ถามว่าสารตัวนี้ไปทำหน้าที่ในการ กระตุ้นตาดอกของลองกองได้อย่างไร ประเด็นก็คือเขาจะไปทำลายการพักตัวของยอดของเนื้อเยื่อ อย่างมะม่วงเนี่ยนะครับก็เอาไปพ่นเพื่อกระตุ้นให้แตกใบอ่อน ไปกระตุ้นไปทำให้เขาแตกใบอ่อนก็ได้ หรือจะไปทำให้เขาหยุดการพักตัวให้ออกดอกลองกองนั้นมีงานวิจัยนะครับซึ่งมีผลการวิจัยยืนยันว่าในอัตราสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร พ่นไปในตำแหน่งตาดอกที่ท้องกิ่ง ในระยะที่เขายังไม่พัฒนาหรืออาจจะเป็นตาที่ยังไม่พัฒนาก็จะไปทำลายการพักตัวของตา สามารถนำมาใช้ได้ โดยเราก็จะพ่นเฉพาะตำแหน่งที่กลุ่มตาเท่านั้น นั่นเป็นประเด็นที่ผมคงต้องอธิบายต่อเนื่องแต่ ก่อนที่เราจะดำเนินการพ่นไปที่กลุ่มตาของลองกองนั้นเราจะต้องให้น้ำก่อน คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเป็นภาษาที่อยากจะให้เข้าใจว่าพืชทุกชนิด ก่อนที่ท่านจะใช้ปัจจัยในการชักนำหรือส่งเสริมการออกดอกเราจะต้องให้น้ำก่อนทั้งนั้นเพื่อให้น้ำเข้าไปอยู่ในตัวลำต้น แล้วก็น้ำเหล่านั้นจะเป็นตัวกระตุ้นให้ตานั้นเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมังคุดเป็นเงาะเป็นลองกองต้องปฏิบัติเช่นนี้ คำถามต่อมาจากพี่นักกรก็คือแล้วเราจะจัดการในระบบของการชักนำให้ลองกองออกดอกอย่างไร ผมอธิบายอย่างนี้ ถ้าโดยพฤติกรรมของพี่น้องชาวสวนโดยทำสวนลองกองในอดีต ก็คือปล่อยให้ลองกองอดน้ำจนกระทั่งใบเหลืองแล้วก็ให้น้ำกระตุ้นเข้าไปเขาก็จะออกดอก นั่นคือในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ย บางครั้ง เราจะไปดำเนินการแบบนั้นไม่ได้เพราะธรรมชาติของดินฟ้าอากาศเมื่อก่อนกับปัจจุบัน เมื่อก่อนปีหนึ่งเรามีสามฤดูแต่ปัจจุบันเราวันเดียวเรามีสามฤดูเพราะฉะนั้นจึงย้ำว่าการตัดสินใจในการที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการ ชักนำให้ลองกองออกดอกเราจะต้องไม่ไปจำในส่วนของเกี่ยวกับ สภาพใบตรงนั้น เราต้องย้อนกลับมาดูครับว่าอายุใบ อายุใบเหมือนมังคุด สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนั่นคือประเด็นที่หนึ่งใบแก่ ประเด็นที่สองฝนทิ้งช่วงมาแล้วคือบ้านเราเลยครับฝนทิ้งช่วงมาตั้งแต่ตุลาปลายพฤศจิกาอาจจะมีฝนตกเมื่อวันที่สิบสี่ สิบเจ็ดพฤศจิกาที่ผ่านมาก็อย่าไปนับนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีไป ถึงปัจจุบันนี้เกือบเดือนแล้วเราก็สามารถที่จะต้องให้น้ำได้ ประการที่สาม ในส่วนของ การที่เราจะไปชักนำให้ลองกองออกดอก เขาต้องมีฟอร์มตาดอกใช่หรือไม่ถูกต้องครับ แต่ว่ากรณีของการฟอร์มตาออกมานั้นเป็นตาใหม่ไม่ใช่ตาข้ามปีเราก็จะต้องให้น้ำ ดังนั้นผมจึงสรุปว่าถึงณเวลานี้ ลองกองที่เป็นใบแก่ลองกองที่ทำสารลองกองที่มีอายุใบเกิน สี่ ห้า หก เดือน ต้องให้น้ำแล้ว การให้น้ำ ท่านให้ได้มาก ท่านให้เต็มที่ ท่านให้เต็มวง เหมือนกับไม้ผลทั่วๆไปครับ คือให้มากแต่มันมีหลักเทคนิคก็คือเว้นห่างหรือเว้นนานเหมือนกับมังคุดการให้น้ำลองกองเหมือนมังคุดคือจะเว้นเจ็ดวันจะเว้นสิบวันก็แล้วแต่นะครับจะห้าวันเจ็ดวันสิบวันแล้วแต่พื้นที่ ฉะนั้น ลำดับของการจัดการเพื่อให้ลองกองออกดอก ไม่ต้องรอให้ใบเหลือง ขอให้เป็นใบแก่อดน้ำมานานแล้วให้น้ำเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากให้น้ำไปแล้ววันรุ่งขึ้นหรือวันถัดไปเราก็เข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก กระบวนการชักนำให้ออกดอกก็ประกอบไปด้วยโพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก อัตรา หนึ่งถึงสอง กิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรมีสารสกัดจากสาหร่ายอัตรานั้นก็แล้วแต่ฉลากแล้วแต่ยี่ห้อ มีอะโทนิกนะครับที่อัตราหนึ่งร้อยซีซีบางท่านอาจจะใช้สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร กลุ่มปัจจัยเหล่านี้ตัวต่อมาก็คือสารกำจัดแมลง สารกำจัดแมลงท่านก็เลือกได้ครับจะเป็นโปรฟิโนฟอสจะเป็นในส่วนของโอเมโทเอตนะครับหรือจะเป็นกลุ่มอื่นๆทั้งนี้เพื่อได้ประโยชน์สองด้านคือ กำจัดศัตรูพืช ในเรื่องของที่อาศัยหลบอยู่ภายในทรงพุ่มกับ สารกำจัดแมลงจะไปร่วมกับในส่วนของโพแทสเซียมไนเตรตไปกระตุ้นให้เกิดภาวะความเครียดเพิ่มขึ้น นั่นเป็นประเด็นที่เราก็จะดำเนินการ พ่นหนึ่งให้น้ำเสร็จเราก็ดึงดอก รอบที่สอง เจ็ดวันสิบวันให้น้ำเสร็จเราก็ดึงดอกปฏิบัติเช่นนี้ไป สองถึงสาม ครั้ง อันนี้คือระบบปกติ แต่ว่าในบางกรณีนั้นพี่น้องเกษตรกรได้ติดตามรายการก็อยากจะให้มันเร็วกว่านี้ ในการเร็วกว่านี้นั้นก็จะมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือกรณีที่ท่านให้น้ำวันนี้ วันรุ่งขึ้นหรือวันถัดไป เราก็จะใช้สารไทโอยูเรียที่อัตราสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับใช้อุปกรณ์เครื่องพ่นสะพายหลังเบาๆนี่แหละครับไม่ต้องไปใช้แบบปั๊มแรงสูงนะครับเพราะมันอาจจะไปกระทบกระเทือนกับใบ ไปกระทบกระเทือนกับในส่วนของความเป็นพิษบางอย่างในพืชอื่นๆเราใช้อุปกรณ์เบาๆขนาดเล็กไล่ตามท้องกิ่ง เพื่อทำลายการพักตัวก่อน เราก็ปฏิบัติตรงนี้ไปก่อนในครั้งที่หนึ่ง หลังจากเมื่อเราใช้ไทโอยูเรียไปทำลายการพักตัวแล้ว อีกวันสองวัน หรือในงวดถัดไปในการให้น้ำเราก็เข้าสู่ขบวนการในด้านของการชักนำตาก็คือการพ่นที่ใต้ใบและท้องกิ่ง การพ่นใต้ใบและท้องกิ่งตามสูตรที่ได้อธิบายมาก็เป็นขั้นตอน อีกหนึ่งขั้นตอน ให้เข้าใจครับว่าการชักนำให้ลองกองออกดอกคือใช้สูตรนี้สามครั้ง ส่วนกรณีถ้าเป็นวิธีการที่สองก็คือการใช้ไทโอยูเรียพ่นที่กลุ่มตาครั้งที่หนึ่งแล้วก็ดึงดอกอีกสองครั้ง ก็จะใช้ระยะเวลาตรงนี้ประมาณสาม สัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์ เราก็จบรอผลอย่างเดียว ผลของการออกดอกก็เราจะเห็นการพัฒนากลุ่มตาอย่างเป็นระบบ นี่คือตามระบบและตาม พฤติกรรมของพืชคือผมเองนั้นจะไม่ใช้วิธีการบังคับ หรือไปส่วนของการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร เราพยายามนำเอาปัจจัยทั้งหมดมาสนับสนุนตามพฤติกรรมของพืชนะครับ ก็อธิบายขั้นตอนในส่วนของลองกองเพิ่มเติมขึ้นมาจากสาระ ที่นำเสนอไปแล้ว สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ